เหลียวเห็นเถียงนาน้อยยายปอยามใดละคิดลิโตนยามนั้น เพราะว่าน้ำแก่งขึ้นมาท่วมทุกปีทุกปี บางปีนี่ท่วมว่าแม่นฮอดหลังคา ปีนี้ก็บ่แน่คือกันเด้ อาจสิท่วมฮอดหลังคาก็ได้ เพราะว่า 2-3 มื้อที่ผ่านมาอยู่บ้านยายปอนี่พายุเข้าแล้วก็ตกแฮงพร้อม บ้านข้อยละว่าน้ำเขื่อนนี่ก็ขึ้นแฮงพร้อมเด้ หว่าง 2-3 มื้อที่ผ่านมาน้ำบ่ทันขึ้นมาฮอดเถียงเด้ แต่ว่ามื้อนี้จั่งใดจั่งว่าขึ้นมาฮอดแล้ว ข้าวอยู่ในนาของยายปอนี่ก็ท่วมหมดแล้ว หว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ยังพากันมาเกี่ยวเอาข้าวไปเฮ็ดข้าวเม่าอยู่เด้ แต่ว่ามามื้อนี้จั่งใดจั่งว่าท่วมบ่เหลือหยังจักอย่างเลย ลงแก่งมาหายามลอบยามด่างนำพ่อบ้านเด้มื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานเห็นลาวได้หลายหลาย ยายปอก็เลยคิดมันก็เลยมานำลาวนะ หมานปลาคักคือหยังนี่เด้ มื้อวานนี้พ่อบ้านข้อยช่วงเช้าลาวมาหายามก็ได้หลายแฮงแล้ว ช่วงบ่ายๆลาวออกมายามอีก ลาวหังได้หลายแฮงคัก มื้อนี้ยายปอมานำจักสิหมานบ่หมานเด้ พ่อบ้านข้อยลาวก็จ่มให้ยายพร้อมเด้ว่าถ้าเจ้ามายามใดข้อยบ่หมานจักเทื่อเด้ ขาเหี้ยนว่าซั่นลาวว่า แม่นบ่หมานคือมื้อวานก็คิดว่าสิได้พออยากพอกินอยู่ดอก เพราะว่าเมื่อกี้นี่พ่อบ้านข้อยลาวยกขึ้นมาเบิ่งหลังหนึ่งแล้วก็ทรงได้อยู่ดอก ยกรอบหลังที่สองขึ้นมาเบิ่งแล้ว โอ้ ทรงได้หลายเติบอยู่ พ่อบ้านข้อยว่าบ่ทันได้ส่ำมื้อวานเด้ขาเหี้ยน มื้อวานนี่ได้หลายแฮงแฮง ยกขึ้นมาขาวจากผากอยู่ว่าซั่นลาวว่า มีมื้อหมานมื้อบ่หมานลาวว่า บ่ว่าอิหยังก็ซ่า ถ้าสิให้ได้ทุกมื้อจั่งซี้ก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอก ยกหลังที่สามขึ้นมาเบิ่งบัดทีนี้ ป๊าด ได้ปลาค่อสองโต เป็นตาเสียดายแฮงคักให้ เพราะว่าปลาค่อนี่มันตุยแล้ว ปลาเจปลาตะเพียนยกขึ้นมาจั่งซี้ก็ยังสดๆอยู่เด้ แต่ว่าปลาค่อนี่ อุ้ย ตุยเร็วแฮงคัก หลังแรกพ่อบ้านข้อยลาวยกมาก็มีปลาค่อคือกันเด้ ก็ตุยคือกันนี่ล่ะ ใส่ลอบดักปลาจมน้ำไว้ บัดนี้ปลามันบ่มีอากาศหายใจนะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ พ่อบ้านข้อยว่าน้ำมันเลิกแฮงนะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ ยามลอบดักปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็สิพาไปยามด่าง มื้อวานนี่ก็ติดคักคือกันเด้ แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าสิบ่ติดหลายคือมื้อวานดอก หาพอได้อยากพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำว่าซั่น พ่อบ้านข้อยลาวว่า แล้วลาวก็มาทุกมื้อทุกมื้อเด้พ่อบ้านข้อย เพราะว่าถ้ามื้อใดลาวบ่ได้มาจั่งซี้ ลาวก็สิบ่เป็นตาอยู่ของลาวเลย ก็บ่แม่นว่าลาวเพิ่งเป็นเด้พ่อบ้านข้อย ลาวก็เป็นแบบนี้ของลาวมาแต่ใด ตั้งแต่ยายเปาฮู้จักกันกับลาว ลาวก็เป็นจั่งซี้ของลาวเลย แม่ลาวเว้าให้ฟังว่าแต่สมัยเป็นเด็กน้อยลาวก็มักหาอยากหากินจั่งซี้ล่ะพ่อบ้านข้อย ขนาดไปโรงเรียนจั่งซี้ลาวก็ไปหาใส่ซิงนกขุมไว้ พักเที่ยงมาจั่งซี้ลาวก็ไปหายาม อยู่ชั้น ป.3 ป.4 นี่ลาวก็เริ่มหาอยากหากินแล้วเด้พ่อบ้านข้อย ลาวก็หมานแฮงพร้อม ลาวว่าใกล้ๆสิเลิกโรงเรียนแล้วดีใจดีใจ ลาวว่าลาวสิได้ไปหาใส่เบ็ด สรุปผลงานมื้อนี้ที่พากันมาหายามลอบกับยามด่าง โอ้ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้ พ่อวีเจ้าอย่าเว้าอีกเด้อว่าข้อยมานำเจ้าสิบ่หมานซะดอกยายว่า คิดอยากกินปิ้งปลาสดๆว่าซั่น พ่อบ้านข้อยลาวกลับไปนี่เจ้าฟ้าวปิ้งเลยเด้อขาเหี้ยน ข้อยสิไปหาบักถั่วมาตำว่าซั่น ลาวว่าลาวคิดอยากหาบักถั่วปีมาตำกินกับปิ้งปลาแซ่บๆว่าซั่น พ่อบ้านข้อยลาวว่าจักสิได้บ่ได้ดอกบักถั่วปี เพราะว่ายายก็บ่ทันได้มั่นใจปานใดนะว่าบักถั่วปีมันเป็นหมากไป คิดว่าสิบ่ได้พู้นละว่าหลายกว่า เพราะว่าบักถั่วปีนี่ยายจำได้ว่ามันเป็นหมากช่วงเฮาเกี่ยวข้าวดัวหรือว่าเกี่ยวข้าวเจ้านี่ล่ะ สรุปแล้วบ่ได้บักถั่วปีมาตำซ้ำ พ่อบ้านข้อยก็เลยไปหาซื้อถั่วฝักยาวอยู่ร้านค้ามาตำ ตำถั่วฝักยาวจั่งซี้ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ ปิ้งปลามื้อนี้ก็เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แล้วก็มันแฮงพร้อม เพราะว่าช่วงนี้หน้านี้มันเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันนะ ปลามันก็เลยแซ่บ ปิ้งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ยายปอก็สิมาตำบักถั่ว ว่าสิตำบักถั่วใส่บักกอกกินแซ่บๆ พ่อบ้านข้อยลาวก็ลืมเก็บมาบอกแต่ว่าหลายเทื่อเด้ พ่อบ้านข้อยลาวก็ลืมของลาวคือเก่า ก็บ่ทันได้สุกดอกว่าบักกอกพุ้นน่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วพุ้นน่ะ บักกอกมันค่อยสุก แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มเป็นหมากใหญ่แล้วล่ะ มันก็พอตำได้อยู่นะ ตำบักถั่วให้มันแหลกๆ แหน่เด้อ ขาเหี่ยนพุ้นเด้อ พ่อบ้านข้อยลาวสั่งไว้ แต่ก่อนนี่พากันตำบักถั่วนี่ตำพอบุบๆ หนึ่งเด้ แต่ว่าทุกมื้อนี่ต้องตำให้มันแหลกๆ ค่อยพากันกินได้ เฮ็ดกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิพากันไปหากินข้าว มื้อนี้พ่อบ้านข้อยลาวถ่ากินนำเด้อ เพราะว่าลาวคิดอยาก คักแซ่บแน่ เฮ็ดกับข้าวมื้อใดก็แซ่บแซ่บ เพราะว่าอาหารที่เจ้าของเฮ็ดกินคือว่าต้องคิดอยากซะก่อนนะ ค่อยพากันเฮ็ดกินนะ มันค่อยแซ่บ บ่ต้องไปหายาดงยาดีมากินดอก ถ้ากินข้าวบ่แซ่บ พ่อบ้านข้อยว่าปล่อยให้เจ้าของหิวแฮงมากิน อุ้ย จะแม่นแซ่บแฮงคัก